สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเมื่อนี่กาพี่น้องเอ้ยเฮากับมาเฮ็ดกินแลงพี่น้องอัน ปลาซิวมาแต่น้องสาวโพซีอะไรพี่น้อง ผักซีมีครบสูตร ใช้ย้ายมุกปลาซิวฮะนะอูปลาซิวเฮาออกออกค่ะนะ
นี่ นี่
อันนี้สิเป็นอูปลาซิวเฮา
เป็นหนุ่มส่งหนุ่มแฟน
ยายอัน
เป็นหนุ่มส่งไว้ไว้มันนะ
ทางนี้ฮะก็ขึ้นมาแต่อาบน้ำโอ้ยเห็นอีปี
ไปลุกลุกลุกว่ะ
ว้ายอีปีหน่อยด่วนด่วนด่วน
อืม
ไปนุ่งเครื่องด่วนด่วน
นี่ยังผักชีก็เอามาใส่
ห้าวเหนียวใส่อันนี้ก็สิเป็นกุ้งเนาะ อันนี้สิเป็นกุ้งพี่น้องเอ้ยเฮายายเงิงสิมาโซฝีมือตำป่นกุ้งใส่มะกอกคือเกากินข้าวแลงอาหารบ้านนาเฮา มีแจ่วแล้วก็อูปลาซิวแซ่บออกออก ผักจะคือเอาบ่ขึ้นใส่ผักโตกยาย ซอยผักหอมลงตอนนี้
ครับ ต้องเลือกเอาผัก
มื้ออื่นห้าสิขุดเขียดแต่มื้ออื่นขุดเขียดอยู่หลังมืออีแม่ มันแตกคือเขียดน้อยหมุนเขาอยู่
นุ่งอยู่พนลูกนุ่งอยู่พน
อีปิเขียดน้อยว้าย อืม ยายก็สิยั่ว ยั่วยั่วยั่วพี่น้อง
อืม
ก็สิมีหมากแต้แห่หมากเขือผักบัวผักซี่เนาะ เฮาเตรียมพร้อมสิกินข้าวพี่น้อง
ลืมจะ
ตอนนี้ยายกำลังยั่ว
ลืมใส่ข้าวคั่ว โอ้ยมือกับ เอาบวงมันก็สามัคคีนี่แหละ
ยายเงิงขวะข้าวขัวถิ่มตัวมันตอนใหญ่ ข้าวขัวเฮาลงไป จวด
บ่ใส่ร้าย
สีมือ
ชิมเด้อ
สีมือแม่ยายเงิงได้พี่น้อง พี่น้องป้องปลาย ตำหยกยวก บ่อยากเพชรได้ยายเลยฮะเบิ่งซีซัน ซีซันวันหนาเนี่ย
นี่นะ
อืม
ชิมเบิ่งก่อนมักพริกต้นน้ำโอ้บ่เผ็ดนะบ่เผ็ดกะทิ
บ่เพชรบ่
หืม นี่เบิ่งคือสิเผ็ดนะกินมันก่อนนะ
ตอนนี้ยายกำลังหยวกหยวกให้มันหมุน เพื่อเฮาจำเฮาสิได้อิ่มเนาะ
เออตำแหละค่ะบ่ตำ มันบ่แซ่บอ่ะซิมบัดนี้
ยายก็หยวกไปอีกครั้ง
พอ
พอแล้วบ่ยาย
พอแล้วพอแล้ว
อืมตอนนี้ก็แล้วเรียบร้อยพี่น้องป่น ตำกุ้งซีมือยายเงิง
แล้วอะไรอืมเบิ่งดู อร่อยบ่เออ
อืมพี่น้องไม่เป็นตาแซ่บไปเลย
นี่นี่ซ้ำนี่
ของกินห้าวมื้อนี่พี่น้องอุ้ยแจ่วกับสิเก่าเนี่ยตำมื้อเช้านี่ หมักแตงค่ะพี่น้อง เต็มผ้าปาดเป็นตาแซ่บเรียรอพ่อแม่พี่น้องแซ่บเลิศเลอพี่น้องเอ้ย
ล่างกะทิต้มเหล่าหมาหาหน้าล่างล่างหันแล้ว
มาเด้อพี่น้องหมุดจอมากินฝีมือยายเงิงนะ
สีน้ำหลัก
พี่น้องเอ้ยตอนนี้กำลังเริ่มลงมือแล้วพี่น้อง พักเต็มถาดพี่น้องเอ้ย
ฮึบฮึบฮึบเนาะ
สบายดีพี่น้องมาเด้อที่ขาดน้ำยายเงิงเด้อ
อ่าโธ่ ความหนาความตาพี่น้องเอ้ย
สวัสดีป่าลุง
สวัสดีพี่น้องเขากันเด้อ ก้อยกุ้ง นกปลาซิว
อืม
กินดาวกินดิ
ขามาขามา
ฮะ
บ่จ้า
เออ
พระเรือ
อืมขึ้นแล้ว
แซ่บแซ่บ
มาเบิ่งมาเบิ่งกล่องเลยนี่ เราจะไปกินข้าวนี่ เบิ่งนะ อันนี้เห็นกูแน่เลย สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มันแข็งเขียว
กินข้าวแรงพี่น้อง
มาก็
จะข้าวแรงเขายังแซ่บ
พูดขึ้นเออพูดขึ้นเบิ่งก่อน พูดเองเออ นั่นแล้ว
มันรู้จัก
อืม
มันหัก
อืม เป็นไง
ไม่สอนพาชับแหลกู
อืม
หนาวเขาลงสอน
ๆดาวก็เป็นแป้ง
คือว่าเปิดไฟ
หืม
คือว่าเปิดไฟ ตุ๊ด
อืม
มาไว้แท้ นายมันออกนะ
อ่ะกินลูกกิน
เอาเงินอี
ตามเอา
ไปยังเกาะ
ตุ๊ด
อืม
<laughs> ว่าใหม่นะอีก
ตุ๊ด
กระทบ
ตุ๊ด
มารยาทดีเนาะ
อืม
อืม
ข้ามมันใหญ่ฮะมันสีแห้งนะ มันแห้งนะฮะ
น้ำไม่ กิน ไม่หมดเลย
อืมอืม
น้องน่ะปลาเค็งลายกันเลย
เออ
น้องพัง
นะแปร
ถ้าเราถ้าว่า
งมเอา
น้ำเบิดละ
อืม
อืม ข้างมาเยอะ
เออลายอยู่บ่อยผม
ได้กับโบราณเป็นไง
โดนเลิกมันกับเพลงเออโดนเลิกมา
เดี๋ยวปลาเค็งจะโตค่ะ
อืม
จากหลายตัวเตอร์
ไม่มีครั้ง
ถ้าว่า ถ้าฉียับได้แต่ปลาคอหลุดมือ
งมกับแม่แปรว่า
อืม แกะ
มีไอเจกน้ำเดียว ไปสอนมัน
อืม
เราบ่ได้สอนเรางมหอยซื่อ
ก็หมักถึกนี่ก็ฮัก เข้าไปบางบางคำก็ฮัก
เอาลงมาจัก
บัว
อีดาวสิ
วันอีลาเริ่มเหตุซัก
ไปดาวบ่
ล้มแล้วอีกแล้ว
ถ้ามันกระช่องงาน
อีแม่อีแม่
ตอนนั้นงานหนึ่งนะ
อีแม่เอาไว้ใส่ที่ ขี้ดินเอาใหญ่
เอากระดินมาห้องเนี่ยค่ะ มันมาทันขาด อืม
มันจากหัว
อีแม่
มันจากหัวอีพอเดี๋ยวคือก้นหนังกับมันนี่
จะกจะเก็บบ่
ก็คือหกเบิ่ง
มันจะคือก้นหนังกับมันนี่นะโกโกโก้นะ อืม อืมพี่น้อง
ไม่เจ็บ
อืม กิน แล้วมันอื่นไปล้างมือ หานอนทำ
ปั้นใหญ่ๆจะกินบด
อืม พี่น้องเอ้ย ลาพี่และน้องพอกันคลิปหนาเด้อพ่อแม่พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งเบิดสุขุสุคน
ไปไปลูก
ไปเด้อพี่น้อง
สบายดี
สบายดี
<laughs>